โลกนี้มีพลังงานที่เราสามารถมีส่วนหนึ่งได้ในการที่จะเยียวยา ดนตรีในท่ามกลางธรรมชาติมันมีพลังงานของ nature มาผสมผสาน
งาน Sound of Earth ในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการจัดกิจกรรมหรือการแสดงดนตรี แต่เป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้เราทุกคนได้มีส่วนร่วมในการส่งต่อความงดงามของธรรมชาติ
สำหรับททเองเนี่ยตอนนี้กำลังผลักดันให้จังหวัดกระบี่เป็นพื้นที่ต้นแบบเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
การจัดงานกิจกรรมอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมาะมากสำหรับจังหวัดกระบี่เลยครับว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
สมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ก็ค่อนข้างจะให้ความสำคัญเรื่องกระบี่ Go Green ไม่ใช่แค่เป็นการสร้างภาพ แต่เป็นการทำให้จับต้องได้จริงๆค่ะ
Ocyco แปลงร่างขยะให้ฟื้นคืนชีพกลับมา แล้วก็ให้มีประโยชน์และมีคุณค่า แล้วทำให้มองว่าขยะเนี่ยไม่ใช่ตัวร้าย